ด่านศุลกากรแม่สาย ตั้งขึ้นโดยกฎกระทรวงการคลัง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เป็นด่านศุลกากรทางบก สังกัดสำนักงานศุลกากรภาคที่ สาม กรมศุลกากร กระทรวงการคลัง ตั้งอยู่บนพื้นที่เหนือสุดของราชอาณาจักรไทย ตรงข้ามกับเมืองท่าขี้เหล็ก รัฐฉาน สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา โดยมีแม่น้ำสายเป็นเส้นแบ่งเขตแดนตามธรรมชาติ ด่านศุลกากรแม่สายมีเขตพื้นที่รับผิดชอบครอบคลุมในเขตพื้นที่สองจังหวัด จังหวัดเชียงราย เก้า อำเภอ ได้แก่ อำเภอเมือง อำเภอแม่สาย อำเภอแม่จัน อำเภอแม่ฟ้าหลวง อำเภอแม่ลาว อำเภอแม่สวย อำเภอพาน อำเภอป่าแดด และอำเภอเวียงป่าเป้า ในจังหวัดพะเยา เจ็ด อำเภอ ได้แก่ อำเภอเมือง อำเภอจุน อำเภอแม่ใจ อำเภอปง อำเภอภูกามยาว อำเภอดอกคำใต้ และอำเภอเชียงม่วน มีแนวพื้นที่รับผิดชอบที่มีเขตพรมแดนติดกับสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา เขตแนวลำน้ำสายระยะทาง ยี่สิบห้า กิโลเมตร และเขตแดนทางบกเป็นระยะทาง เก้าสิบห้า กิโลเมตร มีจุดปฏิบัติงานอยู่ที่จุดผ่านแดนถาวร สะพานข้ามแม่น้ำสายแห่งที่หนึ่ง จุดผ่านแดนถาวร สะพานข้ามแม่น้ำสายแห่งที่สองจุดผ่อนปรนท่าบ้านปางห้า ตำบลเกาะช้าง จุดผ่อนปรนท่าบ้านสายลมจอย ตำบลเวียงพางคำ จุดผ่อนปรนท่าบ้านเกาะสาย ตำบลแม่สาย จุดผ่อนปรนท่าดินดำ ตำบลเกาะช้าง และท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงราย ปัจจุบันท่าสำหรับการนำเข้าส่งออกที่สำคัญได้แก่ ด่านพรมแดนแม่สายแห่งที่หนึ่ง ตั้งอยู่ที่บ้านแม่สาย หมู่ที่หนึ่ง ตำบลเวียงพางคำ อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย เปิดทำการตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที ถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวัน โดยภายในเขตพื้นที่รับผิดชอบประกอบด้วย อาคารศูนย์บริการเบ็ดเสร็จ One Stop Service โอ เอส เอส ใช้ในการปฏิบัติงานควบคุมและตรวจสอบสินค้าขาเข้าและขาออก การจัดเก็บภาษีอากรปากระวาง และการสำแดงเงินตราเข้าออกประเทศ อาคารคร่อมถนน ใช้ในการปฏิบัติงานควบคุมและตรวจสอบสินค้า ยานพาหนะ และสัมภาระบุคคลผู้เดินทางเข้าออกราชอาณาจักร ห้องบอดี้สแกนเนอร์ ใช้ในการปฏิบัติงานตรวจสอบบุคคลผู้เดินทางเข้าออกราชอาณาจักร ด่านพรมแดนแม่สายแห่งที่สอง ตั้งอยู่ที่บ้านสันผักฮี หมู่ที่สาม ตำบลแม่สาย อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ซึ่งเปิดทำการตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีของทุกวัน โดยภายในพื้นที่รับผิดชอบประกอบด้วย อาคารโรงพักสินค้าขาเข้า ไอ ซี ดี ใช้ในการปฏิบัติงานตรวจสอบ และตรวจปล่อยสินค้าขาเข้าและขาออก และปฏิบัติพิธีการศุลกากรทางไปรษณีย์ระหว่างประเทศ สถานีตรวจสอบตู้สินค้าด้วยระบบเอ็กซเรย์ใช้ในการปฏิบัติงานตรวจสอบยานพาหนะบรรทุกสินค้าทุกชนิด ทั้งรถสินค้าขนาดเล็ก และรถสินค้าขนาดใหญ่ อาคารด่านพรมแดน ใช้ในการปฏิบัติงานควบคุมและตรวจสอบสินค้า และพาหนะเข้าออกราชอาณาจักร ด่านพรมแดนแม่สายแห่งที่หนึ่งและแห่งที่สองเป็นจุดผ่านแดนถาวรที่เปิดให้ประชาชนทั้งสองประเทศทำการค้าและการท่องเที่ยวระหว่างกัน โดยได้รับความเห็นชอบจากรัฐบาลของทั้งสองประเทศทำให้ด่านพรมแดนแม่สายทั้งสองแห่งเป็นท่านำเข้าและส่งออกที่สำคัญ ด่านศุลกากรแม่สายมีภารกิจและอำนาจหน้าที่ได้แก่ ปฏิบัติพิธีการศุลกากร จัดเก็บภาษีอากรและรายได้อื่น รวมทั้งควบคุมและตรวจสอบสินค้านำเข้าและส่งออก ถ่ายลำ ผ่านแดน และของติดตัวผู้โดยสารตามกฎหมายว่าด้วยศุลกากรและกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง สืบสวนและปราบปรามการกระทำผิดตามกฎหมายว่าด้วยศุลกากรและกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง และทบทวนเอกสารต่างๆ หลังผ่านพิธีการศุลกากร ดำเนินการเกี่ยวกับคดีทางศุลกากร ของกลางและของตกค้าง วิเคราะห์และประเมินความเสี่ยงในการกระทำความผิดตามกฎหมายว่าด้วยศุลกากรและกฎหมายอื่นที่เกี่ยวกับการนำเข้าและส่งออกสินค้าและของติดตัวผู้โดยสาร รวมทั้งประเมินผล พัฒนาและปรับปรุงฐานข้อมูลด้านศุลกากรเพื่อใช้ในการบริหารความเสี่ยง ประสานงานให้ความร่วมมือและให้คำปรึกษาแนะนำในการอำนวยความสะดวกด้านการค้าชายแดน เพื่อให้เกิดดุลยภาพของภารกิจในความรับผิดชอบของกรมศุลกากร ระหว่างการอำนวยความสะดวกทางการค้าและการควบคุมทางศุลกากร ด่านศุลกากรแม่สายจึงได้นำเครื่องมือเทคโนโลยีหลากหลายประเภทมาประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงานดังนี้ สถานีตรวจสอบตู้คอนเทนเนอร์สินค้าด้วยระบบเอ็กซเรย์ รถเอ็กซเรย์สินค้าเคลื่อนที่ X-ray Mobile Car เครื่องเอ็กซเรย์คล่อมสายพานลำเลียงกระเป๋าเดินทาง X-ray Baggage Scanner เครื่องเอ็กซเรย์สำหรับงานวิเคราะห์แบบมือถือหรือพกพา Handheld Backscatter X-ray เครื่องตรวจวัตถุตามร่างกายผู้โดยสาร Body Scanner ระบบโทรทัศน์วงจรปิด ซี ซี ที วี System ระบบยานพาหนะผ่านแดน Vehicle Information System วี ไอ เอส ระบบตรวจสอบป้ายทะเบียนยานพาหนะ License Plate Recognition System แอล พี อาร์ เอส เพื่ออำนวยความสะดวกทางการค้า ส่งเสริมเศรษฐกิจของประเทศ เพิ่มขีดความสามารถในการปกป้องสังคม ตลอดจนจัดเก็บภาษีอากรอย่างเป็นธรรม โปร่งใส และมีประสิทธิภาพ ด่านศุลกากรแม่สาย จึงยึดหลักการทำงานตามวิสัยทัศน์ของกรมศุลกากรที่ว่า องค์กรศุลกากรชั้นนำ ที่มุ่งส่งเสริมความยั่งยืนของเศรษฐกิจ และความปลอดภัยของสังคม ด้วยนวัตกรรมและบริการที่เป็นเลิศ